สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ได้เงาะมานะคะ พอดีไปซื้อเงาะมาค่ะ แล้วก็ได้ตะกร้าอันใหม่ด้วยนะคะ นี่ค่ะ เงาะเมืองนอกนะคะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวต้องมาลองชิมนะคะทุกคน เห็นไหมคะ นี่ เดี๋ยวมาลองชิมกันนะคะว่ารสชาติจะเป็นแบบไหนนะคะ โอ้ ข้างนอกอาจจะดูไม่ค่อยน่ากินนะคะ แต่ข้างในดูค่ะ เนื้อแน่นๆเลยค่ะ เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวปอกให้ดูอีกอันนึงนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหม เนื้อแน่นๆเลยค่ะ เดี๋ยวมาลองชิมกันนะคะ หวาน หวานมากค่ะทุกคน